คุณรู้จักรัฐประหารในไทย แค่ไหน หนึ่ง รัฐประหารครั้งแรกของไทยเกิดขึ้นในปีใด B พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สอง รัฐประหารในไทยมีทั้งหมดกี่ครั้งก่อนหน้านี้ สี่ สิบสาม ครั้ง สาม รัฐประหารในประเทศไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นำโดยใคร B พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา สี่ ใครคือหัวหน้ากปปส ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด B สุเทพเทือกสุบรรณ ห้า ใครเข้ารักษาการนายกรัฐมนตรี หลังจากปฏิวัติ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด B นิวัฒน์ ธำรงบุญทรงไพศาล หก คสช.ย่อมาจากอะไร สี่ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ เจ็ด หลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใครเป็นนายกรัฐมนตรี B ประยุทธ์ จันทร์โอชา แปด คุณคิดว่าจะเกิดรัฐประหารอีกไหม คุณได้กันกี่คะแนน?